บ้านในฝันของคุณเป็นแบบไหน แต่ละคนฝันอยากมีบ้านหลากหลายรูปแบบ แต่งบลงทุนในการสร้างอาจจะต่างกันหรือบานปลาย สุดท้ายอาจไม่ถูกใจเรา มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ามีโครงการสร้างบ้านในสวรรค์เพื่อตัวคุณเอง และบ้านหลังแรกที่อยากจะนำเสนอ นั่นคือบ้านที่ได้จากการบริจาคเพื่อสร้างมัสยิด เมื่อเราลงทุนแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาว่า เราจะได้บ้านหนึ่งหลังในสวรรค์ที่มีความมั่นคง ถาวร และยั่งยืนตลอดกาล รายงานจากท่านอิบนีอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮู กล่าวว่า ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่สร้างมัสยิดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา แม้จะมีลักษณะเหมือนกับรังนกเล็กๆ หรือว่าจะน้อยกว่านั้น แต่ทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา พระองค์ก็จะประทานผลบุญให้แก่เขา จะทรงสร้างบ้านในสวนสวรรค์ให้แก่เขา